ฮัลโหล วันนี้มาพบกับช่องพาเพลินยูฮูเดี๋ยวพวกเราจะพาไปดู 10 คำภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย คำที่หนึ่งคำว่า world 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 แปลว่า โลก เช่นคำว่า This is my world นี่คือโลกของฉันนั่นเอง คำที่สองคำว่า man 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 แปลว่าผู้ชาย เช่นคำว่า I am a man ฉันเป็นผู้ชาย ต่อไปคำที่สามคำว่า day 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 แปลว่าวัน เช่นคำว่า Monday นั่นเอง ต่อไปคำที่สี่คำว่า year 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 แปลว่า ปี เช่นคำว่า Happy New Year สวัสดีปีใหม่นั่นเอง ต่อไปคำที่ห้าคำว่า way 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 แปลว่า ทาง เช่นคำว่า no way ไม่มีทาง ต่อไปคำที่หกคำว่า person person แปลว่าคน เช่นคำว่า one person แปลว่าคนเดียว หรือ two person สองคนนั่นเอง ต่อไปคำที่เจ็ดคำว่า life life แปลว่า ชีวิต เช่นคำว่า This is my life นี่คือชีวิตของฉันนั่นเอง ต่อไปคำที่แปดคำว่า fact fact แปลว่า ข้อเท็จจริงหรือความจริงนั่นเอง ต่อไปคำที่เก้าคำว่า eyes eyes แปลว่าตา เช่นคำว่า Look into my eyes มองมาที่ฉันสินั่นเอง ต่อไปคำที่10คำว่า hand hand แปลว่ามือ เช่นคำว่า Give me your hand แปลว่ายื่นมือมาให้หน่อยนั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าใครคิดว่าคำพวกนี้สามารถไปใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนๆได้ ก็อย่าลืมนำไปใช้ด้วยนะ บ๊ายบาย